ศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม สบายสบายสไตล์ครอบครัวสายบุญ พ่อวิทย์ ประวิทย์เริงโพ แม่ฟ้า พรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา ท้าดวลน้องบุง กัสซันเริงโพ หนุ่มนักเรียนนอก ปริญญาเกียรตินิยมจากประเทศอังกฤษ ท้าดวลวงสวิงที่กัสซันเลกาซี่ ตอนเย็นอากาศดีมากๆ ฝนไม่ตก ลมเย็นแรง กรีนสวยสุดๆ สิบกว่า วิ่งฉลิว แฟร์เวย์นุ่มเหมือนตีบนพรมนุ่มๆ พ่อลูกต่อให้แม่ฟ้าหมุดแดงพาห้าต่อสาม พาสี่ต่อสอง พาสามต่อหนึ่ง แม่ฟ้าตีเก่งขึ้นไม่กล้ารับคำท้า คำขู่ ทั้งคู่เงียบกริบ มีแต่เสียงแม่ฟ้าแข่งกับเสียงลมพัดใบไม้เย็นสบายๆ มีความสุขบ่ายๆ สบายๆ สไตล์ฟ้ากัสซัน เจ้าเดิมค่ะ มาแล้ว
น้องบูม หลุมแปดน้องบูมสู้กับแม่แล้วแม่ก็พาทุกหลุมอ่ะ พาลงหลุมเลยลงลงลงน้องบูมลงหลุมแปดเท่าไหร่บูม บูมอะไรอ่ะ บูมไหมพาค่ะพาอาศัยแม่ถ่ายแม่ แม่ก็พานะบูมพานะเธออาศัยพา บูมดูแม่ก็พา ผ่านปากหลุม นี่ โบหันมา หลุมแปดกาซาลิกาซี่ฝนจะตกว่าหกโมงเย็นวันศุกร์ ที่แปดกรกฎาคมทะเลสาบใหญ่กรีนสวย กรีนนุ่มเหมือนปูพรมเลย กรีนสวยทะเลสวย อากาศดีมากเลย หน้าฝนหน้าหนาว น้องบูมไปละ น้องบูมพ่อบูม รวิทย์เลิงโพ กษันเลิงโพ อมพร กษันสู้พ่อ อ่า ยี่สิบบาทนะหลุมเนี้ยหลุมเก้าเลกาซี่พาห้า แต้มต่อให้แม่สามนะ หลุมนี้แข่งนะ ต่อให้แม่สามนะบูม ยี่สิบบาท เอาละ เอาร้อยหนึ่งก็ได้หลุมนี้นะร้อยหนึ่งประวิตร เอาใหม่เอาใหม่อะ ต่อให้แม่สามนะคะฮะ ประวิตรไปแล้ว คนลง อยู่ไหม อยู่อ่ะ เดี๋ยวดูแม่ปะดูลูกมาอากาสันตี บูมดิ อ่าน้องบูม ดูวงเส้นอ่อนอ่อนช้อย สวยลูก ตกน้ำไปคุณแม่บอก มาต่อให้แม่สามนะพอห้าแม่ตีด้วย ร้อยบาทนะหลุมเนี่ย สวยมากค่ะตีกลับนะ ดูทีต่อ หลุมที่แข่งกันพ่อแม่ลูก บูมดูแม่ตีนะ ร้อยหนึ่งห้าต่อสามโอเคไหม วีโอเคไหมต่อสามโอเคไหมร้อยหนึ่ง บาทนะ หลุมเก้ากัสซาเอกซี่หกโมงแล้ว วันศุกร์นะ มุมพัดอะไรแม่พัดพาอีกแล้ว ประวิตรพัดอะไร ฮะน้องของคุณประวิตรอะไร พาเหรอ บูมอะไรแม่ก็พาบูมอะไร อ๋อพาทุกคนเลยอะ เอาบูมก่อนเลย แม่ก็พา กัสซันพัดพาหลุมเก้าเลยกระสี สวยลูกสวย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 ลูก ไม่ลง อ่าพ่อ พ่อก็พัดพา บูมพ่อพัดพา สวยไม่ลง พ่อโบกี้ พ่อโบกี้อะถือถือ พ่อโบกี้นะแม่ดูแม่พัดพา นี่แม่ลงแม่ลงอุ้ยขาดปากหลุม สวยลูก ลูกพาเหรอ โบกี้ค่ะโบกี้ อ่ะแม่ก็โบกี้มาละ double bogey ไปลูก ถ่ายรูปเป็นสวยเอาอยู่เนี่ยลูกกดรูปเอาลูกมา กดรูปมันสวยอ่ะ